มื้อนี้สิพากินราดหน้าเด้อพี่น้อง คิดอยากก็ยังว่าเฮ็ดงานอยู่แล้วก็คิดอยากราดหน้า มาค่ะ อันดับแรกเฮาก็แช่เส้นหมี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เปิดน้ำใส่แล้วก็ถิ่มไว้หั่นละ เปิดหมูขึ้นมาค่ะ ปาดพลาสติกออก ซื้อมาจากห้าง อันนี้เป็นเนื้อสันคอหมูเด้อพี่น้อง ติดมันสักนิดนึงแซ่บแซ่บพี่น้อง ข้อยก็มักอันเนื้อสันคอหมูนี่เนาะ บ้านเราเขาเรียก กระดูกบ่ถิ่มเด้อค่ะ เอาไว้ถ้าต้มส้มต่อ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ สองตอนได้หลายค่ะพี่น้อง กินกับลูกบ่ต้องใส่หลาย ใส่เกลือไปจักหน่อยค่ะ สิหมักได้บาดนี้ หมักหมูก่อนนะคะ เมื่อกี้เกลือนะคะ อันนี้ก็คือเป็นน้ำตาลนิดนึงค่ะ แล้วก็ผงแซ่บ ผงนัว ผงเลิศ ผงรสดีค่ะ ใส่เข้าไปเลย มากน้อยก็ตามใจชอบนะคะ อันนี้ซอสปรุงรสค่ะ ใส่ไปเลย ปริมาณเท่าไหร่นี้เราดูที่หมูของเรานะคะ ว่าเยอะว่าน้อยแค่ไหน น้ำมันหอยค่ะ อย่างละ 1 ช้อนนะคะ อันนี้เป็นน้ำมันพืชค่ะ ใส่ลงไปค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็เราจะตามด้วยไข่หนึ่งฟองค่ะ เพราะว่าไข่จะทำให้เนื้อหมูของเราเด้งดึ๋ง เด้งดึ๋ง แล้วก็ร่วนดีค่ะ ไม่เหนียวนะคะ ทำแบบนี้นะคะ หมูเด้งค่ะ นุ่มแล้วก็เด้งมากพี่น้อง กวนๆให้มันเข้ากันนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ค่ะ แล้วทีนี้เราก็มาจัดการกับผักเด้อพี่น้อง ผักคะน้าเราไม่มีค่ะ ใช้บรอกโคลีแทนก็แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ ฐานะดีเด้อค่ะ นี่ซื้อบรอกโคลีมากินนี่ <laughs> ปาดหางมันถิ่มแล้วก็ปอกเปลือกมันแหน่จักหน่อยพี่น้อง บรอกโคลีแซ่บคัก ก้านมันนี่คือกันกับคะน้าเลย แล้วก็เอาไปต้มเด้อพี่น้อง บ่แม่นต้ม ขอโทษค่ะ เอาไปลวกน้ำค่ะ สักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาไปน็อกน้ำเย็นเลยค่ะพี่น้อง แล้วผักมันจะกรอบมากๆค่ะ ถิ่มไว้หั่นละ ทีนี้เส้นหมี่ของเราก็นุ่มแล้วนะคะ แช่น้ำจนนุ่มแล้ว เราก็จะเอามาผัดกับน้ำมันกันค่ะ ลงกระทะไปเลย ซีอิ๊วดำนะคะพี่น้อง แต่ว่าของมาดามมันหมดค่ะ หมดอีหลีหลอหมดขวดเลยพี่น้องเนี่ย หยดสุดท้ายเลยได้แค่นี้ค่ะ ก็เลยจำเป็นสีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่าซีอิ๊วดำมันหมดค่ะพี่น้อง เส้นของเราก็เหนียวนุ่มสุกได้ที่แล้วนะคะ อย่าผัดให้มันเละมากนะคะพี่น้อง ถ้าสุกมากแล้วมันจะเละ เอาพอดีๆค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทำน้ำราดหน้ากันค่ะพี่น้อง 500 ml นะคะ เทลงถ้วยไปเลย แป้งมันสำปะหลังค่ะพี่น้อง ใส่ไปจัก 3-4 ช้อนเด้อพี่น้องเด้อ น้ำในถ้วยเฮานั่น 500 ml เด้อค่ะ แป้งมัน 3-4 ช้อนค่ะ ใส่ไปเลยพี่น้อง แป้งมันสำปะหลังนี่แหละค่ะ เป็นของไทยนะคะ แต่ว่าหน้าตาเป็นแบบนี้ว่าเขาส่งมานอกค่ะ แต่ว่า Product of Thailand ค่ะ เขาเขียนไว้ แล้วก็ตีแป้งผสมกับน้ำให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำของเราเพื่อสีสันสวยงามสักนิดนึง ซอสปรุงรสค่ะ ใส่ไปส่วนหนึ่งคือกันพี่น้อง ปริมาณพอๆกันนะคะ เครื่องปรุงแต่ละอย่าง อันนี้ผงแซ่บผงนัวค่ะ อันนี้น้ำตาลนะคะ แล้วก็กวนตีให้เครื่องปรุงของเราเข้ากันค่ะ แล้วก็กระเทียมค่ะพี่น้องจ๋า กระเทียมมาดามขี้คร้านสับค่ะพี่น้องก็เลยเอาอันนี้บดลงไปเลยแหลกดีเป็นตะนายนี่ นั่น ทุบเครื่องทุบกระเทียมหรือเปล่า พริกไทยค่ะ ลงไปเลยมากน้อยตามใจนะคะ น้ำปรุงราดหน้าของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำน้ำราดหน้าค่ะ เทน้ำลงไปเลยค่ะ 1 ลิตรนะคะ พอมันเป็นฟองๆจะเดือดขึ้นมาหน่อยก็เอาหมูเราลงไปเลยพี่น้อง หมูที่เราหมักตะกี้ละค่ะ เอาลงไปกวนเลยนะคะ กวนกวนแบบนี้เลยค่ะ หมูของเรารับประกันความเด้งดึ๋งค่ะ พอกวนหมูได้ที่แล้วนะคะ พออุ่นๆนี้เราก็เทน้ำปรุงราดหน้าเราลงไปเลยค่ะพี่น้อง คราวนี้จะต้องกวนตลอดนะคะ พี่น้องจ๋า ตอนนี้หมูเจ้าต้องกวนตลอดได้เลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าแป้งมันสิเป็นก้อนค่ะ
กินได้แล้วลูก
เสร็จแล้วค่ะ น่ากินบ่พี่น้องเบิ่งแน่สีสันสวยงามมาก หมูเสนอหน้ามากเลยค่ะ จัดใส่จานสิคะ ลูกๆรอกินอยู่ค่ะ ผักที่เราต้มนะคะ เราจะไม่เอาลงในหม้อนะคะ พี่น้อง เพราะว่ามันจะเละ เราต้องลวกแบบนี้แล้วก็เอาไปน็อกน้ำเย็นค่ะ มันจะได้กรอบๆค่ะ แล้วก็จัดใส่จานแบบนี้นะคะ พี่น้อง ผักมากผักน้อยแล้วแต่ค่ะ น่ากินไหมคะ มาเลยค่ะ มากินด้วยกันค่ะ